ฮะ เท่าไหร่นะ
เอ่อสามพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทค่ะ
สามพันเจ็ดร้อยหกสิบบาท นี่โต๊ะฉันสั่งอาหารได้แค่สี่ห้าจานเองนะ
เออ
บ้าหรือเปล่าแพงอะไรขนาดนั้น
พอดีโต๊ะของคุณลูกค้าเนี่ยสั่งแต่เครื่องดื่มอย่างดีแล้วก็อาหารอย่างดีทั้งนั้นเลยนะคะ
ลดให้หน่อยดิ
เอองั้นหนูลดให้ได้แค่สามพันห้าร้อยบาทถ้วนค่ะ
สามพันห้าร้อย สองร้อยหกสิบบาท ถ้าเพื่อสองร้อยหกสิบบาทเนี่ยฉันจะมาเสียเวลาคุยกับเธอทำไมตั้งนานเนี่ยฮะ ไม่รู้อะ ลดให้อีกหน่อยดิ
เออคุณลูกค้าคะดิฉันเป็นแค่พนักงานเก็บเงินนะคะมีอำนาจลดให้ได้เท่านี้จริงๆค่ะ
ไม่เป็นไร จากที่ฉันคิดคำนวณดูคร่าวๆแล้วนะ วัตถุดิบของพวกเธอที่เมื่อกี้ฉันลองกินดูแล้วอะ มันก็แค่ของต่ำๆตามตลาดทั่วๆไปอะ เอามาบวกลบกับค่าเครื่องดื่มแล้วอะ สามพันบาทนี่ก็กำไรเยอะมากแล้วนะ สามพันบาทโอเคไหม
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า ตอนนี้คุณลูกค้ากำลังทำให้หนูลำบากอยู่นะคะ ถ้าลดไปตั้งสามพันเนี่ย ก็เท่ากับว่าหนูลดให้ลูกค้าไปตั้งเจ็ดร้อยกว่าบาทเลยนะคะ ถ้าทำแบบเนี้ยหนูโดนหักเงินแน่เลยค่ะ
เฮ้ย นี่ฉันอุตส่าห์พูดกับเธอดีๆแล้วนะ สามพันบาทถ้าเอา ฉันโอนจ่ายให้ตอนนี้เลย แต่ถ้าไม่เอา ก็ไม่ต้องเอาสักบาท เธอตัดสินใจเอาเองเอาไง
อ้าว สวัสดีครับคุณลูกค้าอย่าเพิ่งโมโหเลยนะครับ เหตุการณ์เมื่อกี้ ผมเห็นหมดแล้วนะครับ ทางเราเข้าใจดีเลยนะครับว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยพอพิษโควิด เลยทำให้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าทางร้านเราก็ได้มีการปรับลดราคาค่าอาหารลงมาแล้วนะครับ จะมีก็แค่ พวกเครื่องดื่มที่ไม่สามารถปรับลดได้อะครับ แต่ว่าทางเราก็ได้แถมผลไม้รวมให้แล้วนะครับจริงไหม
ผลไม้รวม แล้วฉันขอให้พวกแกแถมให้หรือยังนะ ฉันดูไม่มีปัญญาซื้อกินเหรอ ฉันดูไม่มีปัญญาจ่ายเงินให้พวกแกเหรอ ฮะ แล้วพอพูดถึงผลไม้รวมนะของขึ้นเลยเนี่ย นี่พวกแกไม่รู้อะไรบ้างเลยเหรอ ผลไม้รวมของพวกแกมันใกล้เน่าแล้วนะ ยังจะมีหน้าเอาของแบบนี้มาแถมให้ลูกค้าอีกอะโอ้
เป็นไปไม่ได้เลยนะครับคุณลูกค้า ทางเราซื้อผลไม้สดใหม่ทุกวันเลยนะครับ อืมไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกนะครับ
นั่นสิ เมื่อกี้หนูผ่านนะก็เห็นอยู่ว่ากินจนเกลี้ยงเลย แถมเปลือกนี่ยังไม่เหลือเลยนะคะ
นี่เธอพูดอะไรบ่นพึมพำอะไรของเธอฮะ นินทาลูกค้าเหรอ
อ้าวเธอไม่ได้หมายความแบบนั้นหรอกนะครับ เอ่อคืองี้นะครับสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลย ทางเราก็ต้องแบกรับภาระหลายอย่างทั้งค่าเช่าค่าวัตถุดิบ ค่าพนักงานแล้วก็ยังจะมีค่า
พอพอพอ ฉันไม่อยากเสียเวลาที่มายืนคุยกับพวกแกแล้วเนี่ย เนี่ย แบตโทรศัพท์ของฉันใกล้หมดละเอาไงสามพันบาท ถ้าเอาฉันโอนจ่ายให้ตอนเนี้ยไม่เอาก็ไม่ต้องเอาสักบาทจบจบไป
คุณลูกค้าอย่าทำแบบนี้เลยนะครับ ได้โปรดเห็นใจทางเราด้วยนะครับ
แล้วเธอนะอีกหน่อยเจอหน้าฉันพูดกับฉันดีๆหน่อย นินทาลูกค้าแบบนี้ มาเป็นพนักงานได้ไงเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวครับคุณลูกค้า นี่โอนมาแค่สามพันเองอะเดี๋ยวนะครับ
ยังมีคนแบบนี้อยู่อีกเหรอเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ เขายอมจ่ายให้เราเพิ่มไหม
ยอมจ่ายที่ไหนล่ะไปแล้วนุ่น
หนูว่าละไอ้คนแบบเนี้ย งั้น แจ้งความเรียกตำรวจมาเคลียร์ให้จบเลยไหมคะ
เงินแค่ไม่กี่ร้อยเองแจ้งความเดี๋ยวก็กลายเป็นเรื่องใหญ่หรอก อะไรยอมได้ก็ยอมยอมไปก่อนแล้วกัน ดีกว่าเสียลูกค้า
ไอ้หมอนั่นมันลืมโทรศัพท์ไว้อะค่ะ
งั้นก็ เก็บไว้ให้เขาแล้วกันเผื่อเขากลับมาเอา
เมียเขาโทรมาค่ะ เรารับให้เขาดีไหมคะ
เฮ้ยไม่ได้อย่าไปรับเดี๋ยวก็โดนด่าอีกหรอกวางไว้วางไว้
เห็นโทรศัพท์ฉันปะ เห็นโทรศัพท์ฉันปะ เห็นไหม
นี่ค่ะ เมื่อกี้คุณลูกค้าลืมเอาไว้ค่ะ
ลืมไว้เหรอ ตั้งแต่โตมาฉันไม่เคยลืมโทรศัพท์ไว้ที่ไหนเลยนะรู้ปะ ฮะ นี่เธอตั้งใจเอาไปซ่อนใช่ปะ เธอจะขโมยใช่ไหม ฮะ ถึงว่าทำท่าทางน่าสงสัยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเมื่อกี้คุณลืมไว้จริงๆนะครับ น้องเขาเก็บไว้ให้เผื่อว่าคุณจะกลับมาเอาเนี่ยแหละครับ
มีสายชาร์จไหม ฝากชาร์จโทรศัพท์ให้หน่อยดิเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมาชาร์จด้วยนะเว้ย
ครับครับ ไปกันนักกันหนาเนี่ย อ่ะชาร์จให้เขาหน่อยแล้วกัน
เป็นคนยังไงเหลืออด เมียเขาโทรมาอีกแล้วอะค่ะ รับให้เขาดีไหมคะ
เผื่อว่าเมียเขามีธุระด่วน เดี๋ยวพี่รับเอง
ทำไมไม่ยอมรับสายฮะ แล้วนี่คุยงานเสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
นั่นใครมารับโทรศัพท์ผัวฉันได้ยังไง ผัวฉันไปไหน
อ๋อเข้าไปอาบน้ำอุ้ย ไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ
แล้วนี่เธอเป็นใครกันเนี่ยฮะไอ้อ้วนมันไปไหนฮะ
เดี๋ยวก็มาแล้วค่ะ
โทรศัพท์ฉันอะ นั่นโทรศัพท์ฉันไหมอะใครโทรมา
เมียคุณโทรมาครับ
อีนางที่รับสายเมื่อกี้มันเป็นใครฮะไอ้อ้วนไหนบอกไปคุยงานไง แอบไปหากิ๊กใช่ไหม
เมื่อกี้ครับสายเนี่ย แกไม่เหรอ
ใช่ค่ะเอ้าครับครับ
ไม่มีอะไรเมื่อกี้ผู้ชายรับสายครับ กลับแล้วครับกลับแล้วไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โชคดีนะคะที่รักแล้วมาอุดหนุนใหม่นะคะ ขับรถดีๆนะคะ
หนูมีหัวหน้าเป็นเพื่อนสาวแล้วเหรอคะเนี่ย
แล้วเลิศไหมล่ะ เฮ้ย ขับรถดีๆนะครับ